ค่ะ คลิปนี้ก็มาส่ายข้าวส่ายน้ำนะคะ ทุกคนค่ะนะ กำลังจะเทข้าวใส่ติ๊บพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราค่อยครนอีกนะคะ ทุกคนค่ะนะ วันนี้สาวเดือนก็จะเอาปลาทูใส่นึ่งนะคะ ทุกคนนะ ปลาทูมัน ปลาทูสดนั่นแหละพี่น้องนะ นึ่งไปเลย เดี๋ยวจะเติมน้ำนะคะ ทุกคน เติมน้ำหม้อนึ่งแป๊บนึงนะคะ ทุกคนนะ คลิปนี้ส่ายข้าวกับนึ่งปลานะ เอาอีกนะคะ ทุกคน ย่านน้ำหม้อนึ่งแห้งนะทุกคน เรียบร้อยนะคะ นึ่งปลาทูสดนะคะ ทุกคนค่ะนะ ข้าวเฮาก็สุกเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ ข้าวเหนียวอ่อนๆ นะคะ ทุกคน ส่ายใส่ติ๊บแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ได้เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนนะ เรียบร้อยนะคะ ปิดฝาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ข้าวใส่น้ำ นึ่งปลา นึ่งปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทูมันเฮานะทุกคนนะ นะคะ นึ่งแบบนี้เลยค่ะ รอ คลิปนี้แบบส่ายข้าวแล้วก็นึ่งปลาทูนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นนะคะ ทุกคนค่ะนะ เอา วันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ลาพี่ลาน้องไปก่อน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ